สวัสดีครับ จากร้าน Kuruma นะครับ Wrap Car แปดแปดแปด นะครับ บริการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับ ด้วย ซอฟต์แวร์นะครับ เราจะติดตั้งด้วยซอฟต์แวร์เป็นหลักนะฮะ รุ่นรถ support ประมาณพันรุ่นนะครับ ในเมืองไทยเกือบหมดแล้วฮะทุกรุ่นนะครับ มีเกือบทุกรุ่นนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้มารีวิวในตระกูล Volvo นะครับ เอ็กซ์ ซี Series นะฮะ สี่ศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์ นะฮะ เอ็กซ์ ซี สี่ศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ ทั้ง ธรรมดา Plug-in Hybrid และไฟฟ้านะครับ มีหมดนะฮะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็จะต่างกันนิดหน่อยนะฮะ จริงๆจะต่างกันไม่มากนะตัวนี้ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Plug-in Hybrid Recharge หรือพวก พี เอช อี วี หรือเป็นไฟฟ้าเพียวนะครับ ในตัว Porter จะมีให้เกือบหมดนะฮะตัวนี้ ข้อดีนะครับ มันตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้นะฮะ หลบเซ็นเซอร์ หลบทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ตัวมือจับหลบให้หมดนะครับ ประตู นะฮะ ตัวนี้นะครับ ข้อดีคือจะได้งานที่รอย คมนะครับ คือฟิล์มใสกันรอยเนี่ย เราก็รู้กันอยู่แล้วครับว่ามันเหนียวนะครับ TPU นะ มันจะเหนียวเหนียวนะฮะ ตัดยากนะครับ ถ้าตัดไปติดก่อนจะดีมากนะอันนี้เรา แอดไว้ลูกค้าก็ได้นะครับ ถ้า ถ้าได้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับ ถึงไม่ได้ติดกับร้านเรานะครับ แนะนำ ร้านที่มีพอตเตอร์นะฮะ จะดีมากนะครับ แล้วร้านค้าไหนสนใจนะครับ ไม่ต้องลงทุนนะครับ ซื้อกับเราได้นะ เราตัดให้เลยนะครับ บอกรุ่นรถมานะฮะ แล้วก็ ส่งรูปรถหน้าหลังมานะครับ ตอนนี้เราก็จะติดต่อได้นะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ มีบริการติดตั้งนะครับ หลากหลายรุ่นนะฮะ ตัวนี้นะครับ เริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน นะฮะ แล้วก็ขึ้นกับความยากความง่ายของรถนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ